กับตะกรุดอีกอันหายไปไหน
ปิดตากับตะกรุด อันนี้รุ่นสองนะครับ
ปิดตา ปิดตา
อันนี้ปิดตาอะไรลาดปลาเขา
ใช่อ่าเป็น
นอกวัดลูกพี่ถ้าเป็นมหาเสน่ห์โอ้ยสุดเลยนะเนี่ยลูกพี่
เป็นก็ต้องรู้ราคา โอ้โหหลายมือ
พระนะสำคัญครับคำพูดนะครับ
อืมไม่ได้ไม่งั้นเรา
ใช่
ครับผม
ทำไม่ได้หรอกเครดิตต้องสร้าง
หกพันผมสวนได้ไหม สี่พัน สี่พันไม่ไหวถ้า
ไม่หมดเลย
เข้าใจเข้าใจอ่ะ
เออเอาทีละชุด
อย่างเงี้ยถ้าเอาเฉพาะเฉพาะอย่างเงี้ยอ่ะ เท่าไหร่อันนี้ไม่เอา
เนี่ยเอาตัวเด็ดๆไปเลย
ก็นั่นไงเจ๊มันขายได้
อันนี้ก็ขายหน้าร้านหกเจ็ดร้อยมันได้อยู่แล้วเนี่ย
สองสามร้อยเถอะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งต่อเขาไม่มา
เอาไหมสี่สิบห้าจะได้เขียนใส่ถุงแล้วไปช็อตอื่นเลย
อ่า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 จบ
เออ
คุยแก
ไม่ได้คู
เบื่อจังเลยว่าขู่
เอาจริงๆไม่ได้คูเพราะว่าซื้อมาช็อตก่อนยังไม่ได้ทุนคืนเลยซื้อมาห้าหมื่นกว่า
เดี๋ยวเขาก็ส่งเร็วเขาไม่มาขายย่อยหรอก
เท่าไหร่
เอาไม่ง่ายพันห้ากันเอง
โอเคอันนี้มีกินไม่ต่อ
มีกินก็สองพัน
อืม รู้แล้วนะเปิดให้มีกินไงเรา
ถ้าไหนไม่มีกินนะผมผมก็ต่อ
น้อง น้องมีพลอยรุ่นแรกเอ้ย
โหถาดนี่รับแล้วลูกพี่แอปแอร์ ครับ โอ้ติโท ลูกพี่เล่นพลาดรักทั้งนั้นเลย <laughs> ชุดนี้รับลูกพี่ ก็รับนี่ก็คือว่ามันมาแท้นั่นแหละเอาง่ายๆเอามาแท้ครับ
สี่ร้อยแล้วกันพี่
โอ้สี่ร้อยมาได้หรอกเออจริงท่วมเกินฮะซื้อมาสองหมื่นห้ากำลังจะได้ตังค์นี่ห้าปันเนาะพอแดงนี่นะ กูสามองค์ได้ห้าปันกินจบก่อน ถ้ามันจบเป็นอย่างราคานี่ฮันเน่ทุกคิงเลย ก็อาจจะตกเหรียญนี่แค่สองพันสองพันแล้วนี่แหมพันเดียวได้อันนะ แต่ถ้าเอิร์ดว่าเอิร์ดมันไปต่อได้เอิร์ดก็ยอมได้
มาซื้อ
รับประกันแท้ก็ตัวเอง
เฮ้ยใช่พี่ ก่อนเดี๋ยวก่อน
เอิร์ดหัดตัวควายอย่างก็บอก
บัตโต๊กบัตโต๊กพี่
แต่พ่อแดงนะหัดตัวควายแล้วหัดหายอมตกก็คิงนะเพราะอย่าง
บัตโต๊กบัตโต๊ก เออ อืม
เพราะว่าคิงอะแบ่งของแฮกับแบ่งของคิงโอ้มันได้แหละได้เต็มที่แล้ว
พี่หมื่นพันแล้วชุดเนี่ย หมื่นแปดกลายเป็นหมื่นเอสห้าร้อยแล้วกันเนาะ
โอ้ไอเอิร์ธราคานี่มันโตแล้วนะ
ก็ราคาไม่ได้ต่อพี่สักอย่างเลย
เออนึกว่าโตราคามาขายแล้วนะถ้ามาโตราคาเพราะว่าเว้นไว้ให้หมดอ่ะ
โอเครู้เรื่อง เออขอบคุณครับพี่
โอ้
ขอบคุณครับพี่
นั่นมันต้องอันนี้คิงมันต้องไปฝ่าฟันเลยอ่ะอ๋อ
มาเออผมก็ซื้อไปเนาะเป็นความรู้
เฮ้อ ก็เลยว่าผ่านมือมาหมดว่าเป็นความรู้มาไอเอิร์ธนี่โกหกเว้ยมันเล่นด้วยคิงนั่นเนอะ
ฮ่า เป็นความรู้ เห็นแหละ